กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่ในเกมกาบ เอ็ดกาเบ็ด กาเบน <laughs> ก็แปลเป็นไทยก็ขยะขยะกองกองอยู่กับพื้นนะครับถังขยะอะไรแถวนั้นอ่ะครับนะ garbage นั่นเอง ครับ เอ่อถ้าคลิปเสียงดังไปหรือว่าเบาไป ยังไงก็ ระวังนิดนึงเผื่อผมว่าน่าจะดังดังนะครับผมตีว่าดังไว้ก่อนแล้วกันนะก็กรุณาเบาเสียงด้วยนะครับนะเพื่อสุขภาพหูแต่ทุกท่านนะครับอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะ โอเคมาเข้าเนื้อหากันดีกว่าครับก็หลังจากที่ อ่า part ที่แล้วประมาณสัปดาห์ที่แล้วมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่แหละนะ ก็ เราๆว่าเนื้อเรื่องไม่ไม่เดินเนื้อเรื่องไม่เดินเลยนะครับนะเดินเดินแต่กำปั้นล้วนๆนะครับเส้นทางกำปั้นล้วนๆก็ครับมีอะไรรอบที่แล้วก็ลงไฟอะไรแกนทริปเทสนะครับนะ อ่า น่าจะแพ้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแพ้กันนิดหน่อยนะครับนะแล้วก็จัดติดลงบ้างอะไรบ้างเนื้อเรื่องไม่เดินนะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยว อันนี้ผมน่าจะจัดเนื้อเรื่องให้มันเดินสักหน่อย นะครับนะให้มันขยับนิดนึงระหว่างนี้ก็ หิว <laughs> คนนึงก็หิว ขอเดี๋ยวก็เช็ค stat ก่อน สี่สิบสี่ อ่าแล้วก็มีอาการโอ้ย อ่าอุณหภูมินะครับนะเดี๋ยวจะป่วยตาย เผาเงินไม่มีเงินจะเผา พี่คนอ่าอะไร มันโอ้อันหนักทั้งคู่เลยว่ะคือคนพี่ขอทานคนน้องซ้อมมวย ชีวิต สลดจริงๆนะครับนะเดี๋ยว ยังไง อันนี้เดี๋ยวมันจะตายเอานะครับนะเดี๋ยวผมต้องเผาหญ้าเผาฟางก่อน แล้วก็ให้ไอ้คนน้องเนี่ยมาตรงนี้ เดี๋ยวจะตายเอาเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับเนี่ยแต่ถ้ามันครบหลอดไอ้นี่ก็อาจจะตายเลยนะครับต้องให้อุณหภูมิมันขึ้นหน่อย คนพี่ก็กระดูกหักหลังจากไปโดน กระทืบมา <laughs> ชีวิตลำบากลำบนเหลือเกิน ขอทานเจ็บป่วย อันนี้ Max Energy ลดลง Character รักษาห้าสิบนะครับอัตรา รักษาลดลงนะครับฮิวฮิวช้าขึ้น กระดูกหักก็ว่า Max เลือดลดแล้วอันนี้ครับนะ Energy ลดอีกต่างหากแถมฮิวช้าอีกต่างหาก ชีวิตเศร้าเหลือเกิน อ่าโอเคสี่สิบแล้ว ขอทาน อ่ะอ่ะได้เวลาที่พี่ชายจริงๆผมมีไอไอไอนี่ด้วยนะ อ่าเฟือกนะครับนะแต่ว่าผมมองว่า ยังไม่ต้องมั้ง อ่ะให้พี่ชายมากไอ้น้อง ไปอบอุ่นน้องไปขอทานต่อ ก็หวังว่าจะขอให้ได้อาหารหน่อย นะครับอัตราการออกอาหารมันประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์มันน่าจะได้เงินมากกว่าอย่างน้อยก็เอาเงินไปซื้อของกินก็ได้ นะครับพี่ คนพี่ชายยังอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอๆกันไม่หิวอะไรกันมากนะ อาจจะขอสักสองเหรียญนะครับเอ้ย ค่าอาหารมัน หนึ่งจุดห้า หรือเปล่าหรือ หนึ่งจุดสอง นะผมไม่แน่ใจ แต่ก่อนอื่นผิงไฟกันก่อน ร่างกายอบอุ่นเพราะตอนนี้มันลบหกสิบองศาอยู่กันไปได้ยังไงวะ <laughs> เอ้า โอ้ยปัดโถเจ็บก็ยังเจ็บอยู่ เจ็บก็เจ็บแถม energy ก็ไม่เต็มด้วยต่อยกันอีกแล้ว เอ่อคนน้องนะครับเหลือสิบเจ็ดแต้มนะจากสิบเก้าคนพี่คนสายแท้ง ศัตรูมีหกกับเจ็ดนะครับนะสายกึ่งแท้งกึ่ง agility นะครับนะอันนี้สายแท้งโดยเฉพาะเลยอ่ะไปจัดไปผมไม่ดูละเอียดมาก แพ้ก็โดนยึดของชนะก็ได้ของก็แค่นั้นเอง คนพี่เข้าไปศอก คนน้องตามคำไว้ซับพี่โดนลุมพี่รับไว้เองน้องน้องจวกเข้าไป คนน้องจวกจวกเยอะๆคนพี่คนพี่รับไม่ไหวแล้วคนน้องถีบ คนน้องตอนนี้โดนสองแต่ไม่น่าจะรอดเออเก็บไปหนึ่งคนหมดแรงโดน อ่าหน้ายับโอเคโชคดีไม่เสียของ <laughs> เอ่อคุณเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมว่าหลังจากที่คนมันเพิ่มมันเริ่มมั่วแล้ว มันเริ่มนัวกันแบบกระจุยกระจายแล้ว โอ้เจ็บ ยังเจ็บอยู่ยังเจ็บอยู่ อ่าตอนนี้อุณหภูมินะครับนะ โอ้ อ้าว my god ล่วงไม่ไอ้น้อง ไอ้น้องล่วงไป อ้าว โอ้โหหนักน้องโดนหนัก ไม่นะ พี่ชาเออใช่ปะวะเออคนน้องล่วงไปแล้ว นะครับปะ ตายนะครับตายอันนี้ครับตายจริงแล้วก็ตัวละครก็ไปเลยนะครับนะเหลือคนเดียวแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะมึงมาอยู่ค่ายได้ part เดียวมึงไปหวันแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยว character อ่ามันบอกว่าอะไรนะ character die ไม่ restore ลดลง อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ Hypermate Hypermate Hypo Hypo ผมจะทันไหมเนี่ยมันนอน แล้วมันก็ต้องอัพอุณหภูมิให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Game over แน่เลย <laughs> เอาละครับเกมนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับนะ เพราะดูแล้วตายหาแน่นอน มีเหลือกี่วิเนี่ย ผมจะ gen energy ทันไหม อ่า อุณหภูมิไม่พอ ตายยกแก๊ง โอเค ลอสนะครับ แต่โหลดใหม่ได้นะครับนะ โอเค โหลดใหม่ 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 เอ้ย มันโหลดตอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอนึกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันโหลดตอนไหนวะ สิบสามองศาน่าจะ เอ่อ ก่อนใช่ไหม ก่อนมันจะลบหกสิบองศานะครับนะ ก็นี่ครับประมาณนี้ เกมนี้นะครับ บอกให้เรารู้ว่าคือถ้าเราไม่ดูแลเรื่องอุณหภูมิ แล้วก็ อ่า เขาเรียกไงฮะ เรียกว่าโชว์ตายแบบหินๆเลยนะครับ เกมนี้ค่อนข้างยากนะ นี่ขนาดเล่นโหมดธรรมดานะครับนะ ก็ค่อนข้างยาก โอเค เดี๋ยวไปอาบน้ำ เฮ้ย แต่น้ำไม่มีว่ะ อ๋อ มันต้องฟรีซ น้ำมันไอ้นี่อยู่ โอเค ใช้หนึ่ง แล้วก็ไปอาบน้ำ คนนี้ energy mode เดี๋ยวต้อง management หน่อย เอ่อ เหลือตังค์สองเหรียญ ผมจำไม่ได้ว่ามันโหลดมาช่วงไหน ประมาณวันที่สิบสี่ นะ มันโหลดประมาณวันที่สิบสี่ มันยังไม่ถึงลบหกสิบด้วย ผมไม่แน่ใจว่าเกมมันจะแรนดอมไหมนะครับนะ แต่ว่าเอาจริงๆครับ <laughs> อดีตชาติที่แล้วเดี้ยงไปแล้วนะครับนะ เนื่องจากอุณหภูมิต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ หรือว่ามันช่วงบัตรมูลว่าผมไม่แน่ใจ ระหว่างนี้คนพี่ขอทาน คนน้อง มึงมาอยู่ part เดียวรอบเดียวมาอยู่ part เดียวตาย เอ่อ ล่าสุดผมให้มันปั้นเป็นสายป้องกันใช่ไหม เลเวลสอง skill มีนี้ผมต้อง ล่าสุดผมต้องทำให้มันเป็น agility ก่อนเนี่ยใช่ไหม ตอนนี้ยังหิวอยู่ไม่เป็นไร อ่ะปิดโอ้ยเปิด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  อันนี้มันสามารถเปิดปิดทอปได้นะ เผลอไปกดไอ้นี่แล้วน่าปิดไว้ถูกแล้ว เล่นไฟแค่เต็มเลยเปลืองเลย คุณพี่ก็ โอเคมันลบสิบแปดองศา มีแก๊งอีกหนึ่งวัน เอ้ย เราจะเดินเนื้อเรื่องดีกว่า ขอดู stat คุณพี่เวลแปด น่าจะทำ agility ตามที่หลัง มันสามารถไปยืนตรงนี้เพื่อเอาอุณหภูมิได้ไหมนะผมอยากรู้จัง หรือว่าไม่มีผล จริงๆมันควรน่าจะมีผลนะ โอเคไม่มีผล เผาเลยกัน อ่า เองสองตัวมายืนคุยกันก่อนตรงนี้ก่อน อ่า แชร์อิ่มไป เอ้ยผมต้องเร่งเวลาหน่อย ลืมไป ผมไม่รู้กี่นาทีแล้วนะครับนะ เอาว่า part นี้นะครับ ตายไปแล้ว โหลดใหม่ ดำเนินเรื่องดีกว่า เราหมุดหมายของเราคือเราจะเดินเนื้อเรื่อง ล่าสุดเราอยู่ที่เอ่อ Automat นะครับนะ เราต้องมาที่ Slum Base ใช่ไหม
Just when I thought there was no faith left in humanity,
ยินดีต้อนรับสู่ จริงไม่ใช่ไม่เกี่ยว
I found a place where all the cool guys are hanging out.
อะไรกันในเรื่องครับ ผมไอ้ นี่ เอ่ออย่างเดียวนะครับมั่วเอานะครับยินดีต้อนรับสู่สลัมใต้สะพานนะครับนะ เอาละมีคนพิการชาวพิการกับอันไหนบ้างวะ เดี๋ยวก่อนเอ่อผมไม่รู้เลยต้องช่วยใครนะครับนะ เดี๋ยวขอค้นของก่อนนะครับนะ อย่างแรกเลย ค้นอะไรเจอเอาหมด ความหมายมันเหมือนโจรเลยไหมค้นเจอเอาหมดเนี่ย เหมือนคนไม่ดีเลย อันนี้มีคนนอนกิ้งๆกับคนนอนนี่เป็น quest คนนี้ก็เป็น quest ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น fighter เอาไว้หาเรื่องอ๋อสลัมคิดว่า อ่า มันน่าจะเป็นสลัมครึ่งหนึ่ง สายรถเข็นอีกครึ่งหนึ่ง ไม่รู้สิ คนปกติหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนนะครับนะ ขอ detail หน่อย เอ้ย พวก เฟรเยอร์นะครับนะ เออ ฉันไม่พอใจไอ้แก๊งรถเข็นเนี่ยเลยว่าต้องการอาทิตย์ผมมั่วในเรื่องนะครับนะ อ่า เอาง่ายๆจุดมุ่งหมายคือเขาต้องการรถเข็นนะครับนะ ขอดูรายละเอียด อันนี้ทำอะไร cancel ไปก่อน อันนี้ก็ต้องการรถเข็น มันเอารถเข็นของฉันไปหรือเปล่า ไอ้นี่ เออฉันต้องการแหวนแต่งงานนะนะ <laughs> ได้รับพลังในการ เอ่อ เอาไงดีวะ ผมไม่รู้ว่าช่วยใครเลย แต่ดูแล้วคนนี้เหมือนน่าจะทุกข์ร้อนกว่า ชีวิตไม่มีรถเข็น งั้นก็ Snake Person นะครับ มนุษย์งูอะไร นี่ของโอ้โหมันมันมีแก๊งที่ เขาเรียกไงมาขโมยรถเข็นด้วยนะครับนะ อะไรประมาณนั้น มึงอย่างนี้ไม่ได้ป่ะผม wheelchair เอ่อ criminal นะครับเอ่ออาชญากรรม stolen ขโมย my wheelchair โอเค I cannot riding ไม่สามารถขี่เพื่อไปขอทานได้เออไม่ใช่ขอตังค์อะทำงานเนี่ยทำงานเหมือนคนจรจัดนะครับวิธีการทำงานก็คือขอตังค์หน่อยครับอะไรประมาณนั้นนะครับ นะแล้วฉันต้องการ wheelchair my wheelchair ของฉันกลับมา โอ้พระเจ้าช่วย นะครับนะ คนตกทุกข์ได้ยากอ่ะจะไปอยากได้วีลแชร์เดี๋ยวผมจัดให้ลุง โอเค งัดกับไอ้พวกนี้ก่อนแก๊งแก๊งวีลแชร์นี่แก๊งวีลแชร์ <laughs> อันนี้แก๊งแก๊งคนปกติที่อยากได้วีลแชร์ อะไรประมาณนั้น ไอ้นี่ก็ต้องการวีลแชร์นะครับนะเอาไปทำอะไรสักอย่างก็คือถ้าเราช่วยไอ้นี่เราก็จะปล้นวีลแชร์ฝั่งนี้แต่เรามาช่วยฝั่งนี้ก็จะไปปล้นวีลแชร์คือก็คืองัดไอ้พวกนี้แหละ นะครับนะ โอเค เดินเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับนะ เอ่อเอาวีลแชร์ที่ขโมยกลับคืนมาเราจะได้อาหารตังเท่าไหร่นะครับเศษอาหารมาทำอาหารด้วยนะครับจะได้ประทังหิวนะครับตอนนี้ก็มีตังพอซื้ออาหารด้วยก็ท้องอิ่มกันสองคนพี่น้องเลยนะครับนะ คือเราจะเอานี้ได้เราต้องงัดกับไอ้นี่ก่อนใช่ไหมต้องงัดเป็นขั้นๆไปเปล่าวะ มา ยี่สิบสามสายสเตรงนะครับนะกับ คนพี่ หรือเอาน้องไปบวกน้องยังไม่ไหว เอาเอารีอองไปบวกกว่าอีออนความสามารถเยอะกว่าผ่านผ่านสนามรบมาเยอะกว่า รีออง จังหวะนี้เข้าประชิดเออต่อยด้วยสตันตามด้วยศอก คุกขวาเรียบร้อยนะครับแตกลงไปนอน เย่ victory ได้ตังมาด้วยแล้วก็ได้ค่ากับข้าวมาด้วยนะครับนะแต่ยังไม่ได้วีลแชร์ นะครับนะเก็บไปหนึ่ง ต้องเก็บอีกสาม ไอคนนี้ เอ่อฟังหน้าฉันเอ่อต้องการแหวนที่ขโมยไปจากเอ่ออะไรนะโดนขโมยไปเป็นแหวนของภรรยานะ แล้วก็ไปเตะ คือไปทำร้ายคนที่เอาแหวนเข้าไปกลับคืนมาแค่นั้นเองแล้วมันคนไหนอะ คนนี้เปล่าวะผมไม่แน่ใจ โอเครับรับงานไปก่อนแล้วกันแหวน น่าจะสำคัญสำคัญกับลุง นะครับนะแต่ไม่รู้คนไหนที่เอาแหวนไปอาจจะไม่อยู่ในแมปนี้อาจจะอยู่แมปอื่นนะครับค่อยว่ากัน หรืออาจจะมาที่หลังนะครับนะ The Wheelchair แหม่จะโวยสามตัวเลย พี่ชายก็เลือดเลือดตกยางออกไปเยอะอยู่น้อง ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแล้วสองสองต่อสามนะครับแต่ก็ จับไป เดี๋ยวพี่ชายรับ damage เองแต่ไม่รู้รับ damage พอไหมสามตัวเลย เออพี่ชายรับหมดพี่ชายพี่ชายดูครับคุณพี่ชายจะร่วงโอ้พี่ชายเก็บไปหนึ่งพี่รับเองพี่รับเองน้องความเจ็บปวดน้องน้องตีดิเว้ยพี่ร่วงแล้วน้องตี น้องอีกคนอย่าให้โอ้มันเรียกถีบไปน้องจัดไปโอ้โห ปลายคางแตกคนน้องปลายคางแตกเรียกว่าโดนเสยเอาตีนเสยหน้าปลายคางแตกนะครับโอเคสภาพไม่พร้อม แต่อย่างน้อยได้ข้าวกินแล้วนะครับมาได้ข้าวกินแล้ว คนน้องได้ข้าวกินแต่อย่าลืมมึงทำอาหารโอ้ยมันได้อาหารขยะได้อยู่มั้ง ใช่ไหม มึงทำข้าวให้พี่ชายก่อนไอ้น้อง เออกวนให้พี่ชายหน่อยพี่ชายนอนอยู่รับรับตีนมึงเยอะเลย ไอ้ไอ้จังหวะสุดท้ายอะถ้าไอ้คนน้องสวนไปครับทันน่าจะมีโอกาสชนะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าจังหวะ เออแต่มันไม่น่าใช่มันน่าจะออกท่าแล้วนะครับบอทมันน่าจะออกท่าแล้วแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่าเอเนจีมันค่อยหมดที่หลังนะครับนะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผม จะไปขอทานก่อน นะครับว่าอีกสักพักอี Injustice League เอ้ยไม่ใช่ดิ ขยะลีกจะมาไปนอนก็ได้มั้ง ดูจากทรงแล้ว อ่าคุณพี่ไปกวนอาหารก่อน คนน้องขอเร่ง speed นิดนึง เอ้ยกดผิดไม่ได้ไปนอน โอเค อีกสามชั่วโมง มาแล้ว freezing นะครับแล้วก็คือมันโหลด save ก่อนที่จะเข้า freeze ใช่ไหม แต่ตอนนี้ทุกไฟยังไม่หมดโอเคอาหารเสร็จแล้ว มึงผิงไฟกันก่อนเก็บแต้มไฟกันก่อนนะครับจังหวะนี้ต้องเก็บแต้มอุณหภูมิมัน โอเคกลับมาเริ่มใหม่จากที่หลังเอ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คนน้องอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับสิบแปด ไฟยังไม่หมด คนพี่เอ่อไป ถ้าผมไปสู้จะเจ็บกลับมาหรือเปล่า แต่ถ้าไปสู้เอ้ยแต่ไม่เป็นไรผมมีไอ้ไอ้นี่สามสิบแล้วเยอะแล้ว ผมขอแคนเซิลไปกัน แล้วก็ ผมอยากทำที่นอนให้มันเป็นจิจลักษณะอีกอันหนึ่งนะครับมาเพื่อที่จะมันจะได้นอนแยกๆกันนะจะได้ ไม่ไอ้นี่เขาเรียกไงนะ เอ่อไม่ ทับลายกันนะครับนะพอทับลายกันมันต้องสลับกันเดี๋ยวทำที่นอนเพิ่มเลย อ่าตอนนี้ขยะแหวนไม่มีมีน้ำนิดหน่อย อันนี้ ไฟอันนี้ก็ ทำให้น้ำเรา เขาเรียกไงไม่แข็งตัว อันนี้เราสามารถปลูกพืชได้นะครับนะ แล้วพอหลังจากไปวอกับไอ้พวกน้ำมัน อยากจับนกกินเหลือเกิน แต่ก็ไม่ได้หรอกนะครับ อันนี้ไม่เปิด ยังไม่เปิด อันนี้อัปเกรดไม่ได้ ที่นอนแยก อันนี้ที่นอนเพิ่ม รั้วยัง แต่ถ้าปลูกพืชได้ก็ต้องทำไอ้นี่ไฟด้วยใช่ไหม โอเค บิวกระถางขึ้นมาก่อนแล้วกัน อันนี้ต้องใช้ ไฟ เพราะฉะนั้น ถ้าผมจะปลูกผมก็ต้องรอฤดูไอ้นี่ดีกว่า นะครับ ฤดูเอ่อที่มันไม่เป็นหนาวนะ ประมาณนั้น ไฟหมดยัง ไฟเหลือหนึ่ง โอเค ไฟหมดแล้ว เติมไฟหน่อย คนนี้ก็ไป คนพี่ อ่า เอ่อ คนพี่ energy เต็มแล้วใช่ไหม ไม่เต็มเด็กมัน มันยี่สิบหกอ่ะ หรือว่ามันโดนลดไป แต่ช่างเถอะ ผมรอ สิบหก ชั่วโมงแห่งการ อ่ะ น้องมันเป็นสายโจมตี เพราะฉะนั้นไปซ้อมก่อน คุณพี่ขอทาน น้องผมหิวครับ ขอทาน ขอตังค์หน่อยครับ น้องผมหิว ขอตังค์นิดนึง ไม่ตังค์ก็ได้ขอเป็นอาหาร เศษอาหารดีกว่าครับ ตังค์ไม่จำเป็น ผมกลัวตำรวจมาทักทาย โอเค ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้ว คนพี่เริ่มมีอาการ เขาเรียกไง ต้องอาบน้ำใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ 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 คนน้องนี่ไปนอน คนพี่อาบน้ำ อ่า เร่งเวลานิดนึง โอ้ โอเค น้ำหมด ต่อด้วยอุณหภูมิ โอเค ตอนนี้กินข้าวแล้ว อ๋อ ไฟหมด จัดไป ระหว่างนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ จังหวะนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอเค ไป อุณหภูมิ เอาจริงมีตังค์ซื้อข้าวแล้วนะครับนะ ตอนนี้ อ้าว ทำไมไม่มาเดิน อ่า เอ่อเอ่อเอ่อทำอะไรต่อไป Agility ระหว่างนี้คนน้องก็ เดี๋ยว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 ลืมไปว่า แย่แล้ว เอ่อ ลืมไปเลยว่าต้องงัดนี่หว่า สามสิบวิมึงนอนทันไหมเนี่ย ว่าไม่ทันแล้ว กูไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้อ่วมอีกแน่เลย โอ้สภาพไม่น่ารอด เขามาเต็ม ในขณะที่คนน้องกูเอนจี้เหลือสอง ช่วยไม่ได้อะตีนรับตีนอย่างเดียว ทนไว้พี่ชาย ทนน้องจนกว่าน้องจะรีชาร์จ ทนไว้ ทนไว้โอ้ยโอ้ยเฮียพี่คนเดียวก็พอแล้วมั้ง พี่คนเดียวก็ได้น้อง น้องไม่ต้องพี่คนเดียว พี่คนเดียวก็ได้พี่สตันแล้วโอ้ยหมดหมดแรงเขาต้มหมดเลยเออพี่คนเดียวก็พอน้องน้องน้องพักไป โอเคได้ขวดกลับคืนมานะครับนะ คนน้องรู้สึกว่าอ่าอุณหภูมิต่ำ คุณพี่ไปนอนนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเติมอุณหภูมิให้คนน้องเสร็จเดี๋ยวผมเอาเข้านอนละ อ่าตังก็มีอะไรก็มีก็นะครับหลังจากโหลดเซฟใหม่นะเพราะว่าตายยกหมู่นะครับนะ เพราะลืมว่าอุณหภูมิไม่พอนะครับนะโอเค ก็นะครับสำหรับ Garbage นะครับ part ที่น่าจะห้านะมั้งนะครับนะก็น่าจะประมาณนี้ครับผมคิดว่าเวลาน่าจะสมควรแล้วนะอาจจะยาวไปด้วยนะครับนะก็ยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะถึงแม้ว่าจะตาย ยกค่ายไปแล้วนะครับนะเนื่องจากหนาวเกินไปนะครับนะลืมดูลืมดู stat นะครับนะก็หวังว่าทุกท่านคงชอบนะครับนะก็ ถึงเวลาสมควรครับกับผมแช่ทีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ช่วยชอบกดไลค์ทุกครั้งนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับล้างไม้ล้างมือสะอาดปิดปากผมเขาเวลาไปในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝุ่นก็เยอะด้วยครับเดินทางมาในระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมแช่จีครับกราบสวัสดีครับ ไปละขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.